เสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่อง
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้วันทำการแรกของปีเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาสดใสมากทีเดียวนะครับขึ้นไปมากกว่า สิบเจ็ด จุดนะครับวันนี้วันทำการที่สองนะครับเปิดมาล่าสุดก็ติดลบอยู่ประมาณสัก สาม จุดนะครับเซ็ตอินเด็กซ์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จุดนะครับปัจจัยต่างประเทศช่วงนี้เริ่มมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดจะมองในแง่บวกเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้อย่างรวดเร็วมากจนเกินไปหรือไม่อย่างไรนะครับตอนนี้ตลาดก็เลยเริ่มมีการปรับฐานลงมาบ้างส่วนปัจจัยบ้านเรานะครับวันนี้ติดตามการ เปิดอภิปรายนะครับเรื่องของงบประมาณประจำปีนี้เนี่ยนะครับให้ฝ่ายค้านได้มีการซักไซ้นะครับซึ่งเรื่องของเศรษฐกิจท่านนายกเองก็ออกมาประเมินนะครับว่าปีนี้เศรษฐกิจบ้านเราน่าจะโตอยู่ในกรอบระหว่าง สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนอาจจะมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มีโอกาสที่จะเติบโตแถวๆ สามเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับนอกเหนือจากนั้นเมื่อวานนี้ก็มีแพ็กเกจหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นมาตรการที่ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เช่นเดียวกันมีเรื่องของการลดภาษีนะครับสุรานะครับผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เรื่องของสถานบันเทิงนะครับผมก็ไม่สันทัดอีกนะฮะ
ค่ะ <laughs> อ่า <laughs> เดี๋ยวเอารายละเอียดมาฝากกันนะคะในเบรกที่สองนะคะ เอ๊ะคำว่าไม่สันทัดเนี่ยแล้วยกมาทางดิฉันนี่มันหมายความว่ายังไงนะ <laughs> อ่า
ไม่สันทัดไม่สันทัด ก็คุณแพนอาจจะสันทัดนะครับไปดูหุ้นไทยกันดีกว่านะครับนักวิเคราะห์จะประเมินสถานการณ์การลงทุนช่วงนี้ยังไงบ้างติดตามพร้อมกันผ่านเทรดไทม์ครับ
ค่ะ ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ รองกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเมื่อวานหุ้นไทยบวกเยอะเลยนะครับ สิบเจ็ด จุดนะครับวันนี้เริ่มแผ่วลงมาบ้างแล้วช่วงเทศกาลปีใหม่ที่หุ้นแรลลี่ขึ้นมารอบหนึ่งตอนนี้จบยังฮะ
ครับ ครับผมคิดว่ายังไม่จบนะนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าปีนี้นะครับมันเป็นปีที่ดูแล้วข้อมูลในเชิงภาพรวมเศรษฐกิจและโอกาสที่ฟันโฟไหลเข้าเนี่ยมันมีค่อนข้างชัดเจนนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องแรกที่ฟันโฟคิดว่ามีโอกาสไหลเข้าคือว่าตอนนี้เราครับเราเห็นเทรนด์ของตัวเงินบาทเนี่ยที่มันแข็งค่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มันมีโอกาสนะครับที่จะแข็งค่าหลุดระดับ สามสิบสี่ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยลงไปด้วยซ้ำนะครับทำไมเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะทุกคนมองว่าปีนี้ดอกเบี้ยมันอยู่ในขาลงนะครับ แล้วคนที่เป็นหัวขบวนในการนำลงเนี่ยก็คือเฟดนี่แหละนะครับโดยติดแล้วเฟดน่าจะลงดอกเบี้ยเร็วแล้วก็แรงนะครับ
ฮะ
เมื่อเทียบกับกนง.ในบ้านเรา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในความต่างตรงนี้มันทำให้เงินบาทเนี่ยเทรนด์มันแข็งขึ้นนะครับแล้วถ้าหากว่าไปดูว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถูก foreign net sell ไปประมาณสักหนึ่งล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยโดนไปประมาณแสนเก้านะครับภาพตรงนี้นะครับผมคิดว่า foreign อยู่ในภาวะที่ underweight ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมากเกินไปนะครับแล้วถ้าเงินบาทแข็งเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเหตุจูงใจในการที่ทำให้เงินเนี่ยไหลกลับเข้ามานะครับทีนี้พอไปดูในส่วนของปัจจัยแวดล้อมทางพื้นฐานเนี่ยวันนี้ที่ออกมาก็ยังไม่ได้เจอประเด็นอะไรที่ออกมาเนี่ยแล้วมันเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโมเมนตัมในการเหวี่ยงขึ้นของตลาดเนี่ยก็คงยังเกิดขึ้นได้ต่อเพียงแต่ว่าทุกครั้งเวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยไอ้การ
ครับ
take profit สั้นๆตามมาเนี่ยมันมีได้อยู่แล้วแต่ว่าทิศทางเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ
อืม
ค่ะ ถ้าเรามองในภาพลักษณะแบบนี้นะคะ คาดหวังกันด้วยสำหรับเดือนนี้ January Effect เนี่ยนะคะ เราประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำการลงทุนกับนักลงทุนยังไงบ้างคะพี่เทิดค่ะ
ครับคิดว่าตอนนี้นะครับพอร์ตในการถือหุ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงจะถือหุ้นเป็นหลักถือหุ้นเป็นถือถือเงินสดเนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็ธีมที่ลงทุนเนี่ยผมมองว่ามีได้หลากหลายนะนะครับถ้าหากว่าต้นปีเนี่ยธีมอันนึงที่คนพลาดไม่ได้คือตัวเงินปันผลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกุมภาก็จะประกาศ
ครับ
result แล้วก็ตามมาด้วยการประกาศปันผลละนะครับหุ้นหลายตัว dividend yield สูงๆนะครับถัดมาเนี่ยนะครับผมว่าไอ้เทรนด์นะครับเรื่องของตัว อี เอส จี เนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังมีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐซึ่งตอนนี้เรามี Easy Exit อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะหาหุ้นค่อนข้างจะได้ไม่ยากนะครับในการที่จะเลือกลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
ครับ แต่ละธีมมีตัวเด่นๆที่พี่เทิดแล้วก็เอเชียพลัสชอบไหมครับ
ครับถ้าเป็นธีมหุ้นปันผลเนี่ยนะครับผมคิดว่าหุ้นอย่างแสนสิรินะครับหุ้นแบงก์อย่างทิสโก้นะครับหรือว่า Land and House นะครับพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้นในธีมของตัวเงินปันผลที่ดีนะครับส่วนหุ้นในธีมที่คิดว่าได้ประโยชน์จากไอ้ตัวมาตรการภาครัฐเนี่ยนะครับเราเน้นไปที่ค้าปลีกนะครับเด่นๆเนี่ยก็จะมีคอมเซเว่นนะครับมี
ครับ
ซี อาร์ ซี มี Home Pro นะครับแล้วหุ้นประเภทที่ อี เอส จี Rating ดีๆเนี่ยนะครับก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่นพวก Gulf นะครับหรือว่าตัวที่อย่างอย่าง ซี พี เอ็น อะไรพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่มีตัว อี เอส จี Rating ที่สูงครับ
ฮะ
ค่ะสำหรับปีนี้เนี่ยนะคะเราเริ่มต้นด้วยความสดใสปัจจัยต่างๆที่เรายังเคยเป็นกังวลไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจที่ล่าช้าหรือว่าเรื่องของหนี้ภาคของบริษัทจดทะเบียนอันนี้เรายังคงใส่ใจอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับภาพพวกนี้ยังคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันคงจะเบาลงเบาลงด้วยเหตุเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตลาดก็มีการดูดซับข่าวเรื่องนี้เนี่ยไปเยอะมากพอสมควรละนะครับแล้วภาพที่เห็นต่อไปเนี่ยมันก็เป็นภาพของแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับส่วนเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับผมว่าความกังวลว่าจะ
ครับ
recession มันน่าจะเบาลงนะนะครับส่วนใหญ่เชื่อกันว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะชะลอน่าจะเป็นลักษณะการ soft landing มากกว่าครับ
อืม จากปัจจัยทั้งบวกทั้งลบที่พี่เทิดเล่ามาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางเอเชียพลัสประเมินยังครับว่าดัชนีปีนี้น่าจะเหมาะสมมีแฟร์อยู่สักประมาณเท่าไหร่
ครับจริงๆเราใช้ assumption แบบนี้ครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ย อี พี เอส growth ทำไว้ที่ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปด บาทต่อหุ้นในปีนี้นะครับดอกเบี้ยนโยบายนะครับเราให้คงไว้ที่เดิม
ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว
อืม
Market Earning Yield Gap เนี่ย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสมมติฐานแบบนี้นะครับเราจะได้เป้าหมายดัชนีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด จุดครับ
โอ้ ยังมี
ค่อนข้างจะไกลหน่อย
รูมให้เติบโตได้อีกพอสมควรเลย
ใช่ครับเพราะผมว่าเรายัง under value อยู่นะฮะแล้วเงินก็ไหลออกจากบ้านเราไปเยอะมากน่าจะถึงจุดที่ค่อนข้างจะเริ่มไหลกลับเข้ามาในบ้านเราบ้างแล้วครับ
อืมอืม
ค่ะจังหวะ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด จุดนี่เราจะเห็นช่วงปลายปีหรือว่ามีโอกาสเห็นได้ในช่วงครึ่งปีแรกเลยคะ
จริงๆมันเป็น target สิบสอง เดือนนะครับเพียงแต่ว่าภาพของ
ค่ะ
move เนี่ยถามว่าช่วงเวลาไหนที่ที่กระแสข่าวดีเยอะที่สุดเนี่ยผมก็ดูว่าช่วงครึ่งปีแรกน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีกระแสข่าวเชิงบวกเนี่ยมากกว่านะครับส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะต้องมีประเด็นที่ลุ้นนะครับอย่างเช่นความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรนะครับผมว่าก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนต่อได้เหมือนกัน
อ่า ครับ อ่า เป้าหมาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ของเราเนี่ย ถ้าดูแล้วมีความเสี่ยงในเชิงสูงหรือเชิงต่ำมากกว่ากันครับ มีข่าวดีหรือข่าวร้ายที่เราต้องรอลุ้นกันเยอะอยู่มากกว่ากันฮะ
ครับจริงๆด้วยสมมติฐานที่ให้ไปนะครับมันเป็นที่มาของว่าทำไม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับทีนี้ถามว่ามีความเสี่ยงอะไรไหมนะครับผมว่ามีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับอันแรกก็เป็นเรื่องความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าเราเห็นสัญญาณออกมาเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่เราไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะตูมตามอะไรขึ้นมาที่ไหนนะครับนั้นต้องมอนิเตอร์นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเป็นความเสี่ยงเรื่องเอลนีโญนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นต้นเหตุของการที่เกิด
อ่า ใช่ใช่ ครับ
inflation ประเภท cost push ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อ๋อ
inflation cost push ขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้ภาพที่เราเพเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะเจออุปสรรคในการปรับลงก็ได้นะครับตัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของตัวการทำ
ฮะ โอเค
คิว ที นะครับที่ผ่านมาเราทำ คิว อี กันมาตลอดใช่ไหมครับนะครับตอนนี้เราเห็นการทำ คิว ที หรือว่า tightening ของตัว ยู เอส และก็ อี ยู เนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะมีสาม
ครับ
factor ตรงนี้นะครับที่ต้องมอนิเตอร์หาความเสี่ยงครับ
โอเค ได้ เดี๋ยวรอติดตามกันไปนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่เทิดมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับ ที่หุ้นแนะนำวันนี้มีมาฝากกันนะครับ Innovest X นะครับ เลือก เค ที บี แล้วก็ บี เอช ครับ
บัวหลวงมองไปที่ศรีนานาพรแล้วก็ เอ เอช ค่ะ อภิโกไฮเทคค่ะ
ฟิลิปเลือก Centel กับ Home Pro ครับ
ทางด้านของพายนะคะ มองไปที่โอริแล้วก็โฮมโปรค่ะ
ส่วน Liberator ก็เลือก Apico Hightech เช่นกันครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูค่ะ มาตรการในการปรับลดภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องราวของการดึงดูดนะคะ สถานที่ต่างๆค่ะ
ครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอต
ปรับเพิ่มมูลค่าสินค้าที่ต้องนำไปแสดงต่อเจ้าพนักงานสรรพากร เก้า รายการนะครับ Luxury Goods ต่างๆนะครับ เครื่องประดับทองรูปพรรณนาฬิกาแว่นตาปากกาสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปกระเป๋านะครับซึ่งไม่รวมกระเป๋าเดินทางเข็มขัดนะครับก็คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็ต้องไปสำแดงนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ปรับเพิ่มมูลค่าของที่ถือขึ้นเครื่องได้นะครับจากเดิม ห้าหมื่น บาทต่อชิ้นก็ขึ้นเป็น หนึ่งแสน บาทต่อชิ้นจะได้ลดภาระของนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องไปสำแดงของจะได้ลด traffic ลดความแออัดในสนามบินนะครับด้านคุณลวรณแสงสนิทนะครับปลัดกระทรวงการคลังก็บอกว่าการปรับปรุงโครงสร้าง แล้วก็อัตราภาษีสรรพสามิตและการยกเว้นอากรขาเข้าต่างๆจำเป็นต้องตราเป็นกฎกระทรวงแล้วก็ประกาศของกระทรวงการคลังตามลำดับซึ่งจะเร่งดำเนินการให้มีผลบังคับใช้ภายในเดือนมกราคมนี้แหละฮะ
มาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของเศรษฐกิจไทยกันบ้างละค่ะหลังจากที่เรารายงานกันไปในช่วงต้นชั่วโมงนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในมุมมองของท่านนายกนั้นประเมินว่าเศรษฐกิจไทยมีโอกาสโตที่ระดับ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ฝากฝั่งของเศรษฐศาสตร์นะคะนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆนั้นอาจจะมองไม่เหมือนกันค่ะยังมีปัจจัยฉุดรั้งนะคะโดยล่าสุดทางด้านของหอการค้าไทยก็มีการปรับลดประมาณการ
ครับ
จี ดี พี ไทยในปีที่แล้วนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือเติบโตอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นประเมินว่าน่าจะเติบโตได้อยู่ในระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางด้านของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ปรับลดคาดการณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยประเมินไว้ในเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่า จี ดี พี ในไตรมาสที่สามนั้นต่ำกว่าที่คาดค่ะเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนักท่องเที่ยวจีนก็ฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คาดยังไม่มีพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงกดดันการอุปโภคบริโภคและการลงทุนภาครัฐนะคะในขณะที่ภาคเอกชนเองระดับสินค้าคงคลังก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะส่วนการประเมินเศรษฐกิจไทยนะคะด้านการส่งออกในปีที่ผ่านมาคาดว่าจะติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านคน ส่วนปีนี้คาดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะมีโอกาสเติบโตได้ที่ระดับ สองจุดสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะยังไม่รวมผลของ Digital Wallet การส่งออกจะพลิกกลับมาโตได้ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนน่าจะปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี และนักท่องเที่ยวต่างชาติประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้า ล้านคนค่ะโดยปัจจัยในปีนี้นะคะการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวชัดเจนมากขึ้นการบริโภคของภาคเอกชนขยายตัวในเกณฑ์ดีการลงทุนเริ่มฟื้นตัวการส่งออกขยายกลับมาเป็นบวกเงินเฟ้อชะลอและรัฐบาลนั้นมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ครับการคาดการณ์ จี ดี พี ตอนนี้ยังค่อนข้างยากอยู่เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Digital Wallet เนี่ยมีกับไม่มีนี่ส่งผลกับ จี ดี พี ต่างกันอย่างน้อยๆก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าลองประเมินสถานการณ์การลงทุนกันเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เริ่มต้นปีใหม่มานะครับ ลองมาประเมินสถานการณ์แล้วก็หาโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้กันดีกว่า เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณณัฐ มหัทธนานะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.กรุงไทยนะครับ วันนี้มาร่วมรายการกับเรานะฮะ สวัสดีครับพี่ณัฐครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนทุกท่านครับสวัสดีปี
ครับ
ค่ะ
ใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ดูเหมือนว่ามุมมองต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาจัดสรรพอร์ตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาโอกาสการลงทุน ซึ่งคุณณัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นโอกาสการลงทุนในหุ้นกลุ่มการเงินของต่างประเทศ ความน่าสนใจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับความจริงเป็นไอเดียตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับมีรายงานที่น่าสนใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาแล้วนะครับ คือธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐถ้าจำกันได้ตั้งแต่ช่วงมีนาเมษา ปีที่แล้วเนี่ยจำได้ไหมครับว่ามีวิกฤตย่อยๆเลยของ regional banks
อืม
หรือธนาคารภูมิภาคในสหรัฐธนาคารที่ไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ครับ
นะครับเรื่องของ Silicon Valley อ่าคุ้นๆไหมฮะ
ใช่ใช่ เอสวีบีจำได้
ตอนนั้นลามไปถึงเครดิตสวิสด้วยนะเกือบจะลืมกันไปละเพราะว่าปีที่แล้วหุ้นสหรัฐดีมากจนลืมไปว่าเคยมีวิกฤตย่อยๆแบบนี้แต่ในตอนนั้นเนี่ยผ่านวิกฤตกันมาได้โดย
ครับ
เอ่อเฟดเนี่ยเขาออกโครงการที่มาช่วยเหลือแล้วก็จบปัญหาอย่างชะงัดเลยเรียกว่า บี ที เอฟ พี นะครับ Bank Term Funding Program ซึ่งเป็นการ supply เงินนะ supply สภาพคล่องให้กับธนาคารพาณิชย์ถ้าใครต้องการก็มาขอกู้ยืมกันได้
ครับ
โครงการนี้เป็นยารุนแรงมากนะครับ บี ที เอฟ พี เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยยิวพันธบัตรมันขึ้นมาเยอะนะมูลค่าตามราคาตลาดของพันธบัตรในงบดุลของธนาคารต่างๆเนี่ยก็ลดลงไปมากทำให้เกิดผลขาดทุนแบบที่ว่า unrealized loss นะไม่ได้ขาดทุนจริงแต่ว่าขาดทุนทางบัญชีเนี่ย
อืม
และทำให้ธนาคารแห่งเล็กๆเนี่ยก็ขาดสภาพคล่องทีนี้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างนี้นะครับก็คืออนุญาตให้แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยเอาพันธบัตรที่มันด้อยค่าเนี่ยใน balance sheet เนี่ยเอามาวางค้ำประกันไว้แล้วกู้ยืมเงินไปด้วยดอกเบี้ยต่ำนะครับกู้ยืมเงินไปได้เท่าไหร่ได้เท่ากับราคาหน้าตั๋วเลยสมมุติพันธบัตรราคามันเหลือแค่แปดสิบอย่างเนี้ยนะเอามากู้เงินเอามาวางไว้แล้วกู้เงินไปได้ร้อยหนึ่งเลยตาม
อืม
ครับ
ราคาหน้าตั๋วซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็ทำให้งบดุลเนี่ยมันมันฟื้นฟูกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เศรษฐกิจก็กลับมานะครับโครงการนี้ยังมีอยู่นะแต่มันมีช่องช่องทางในการหากำไรโดยที่เกือบจะปราศจากความเสี่ยงอยู่ก็คือไอ้ดอกเบี้ยที่เขาคิดกันนะที่ที่เอามาวางเอาพันธบัตรมาวางแล้วกู้เงินไปเนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเนี่ยเท่ากับดอกเบี้ยตลาดหรือ
อืม
โอ ไอ เอส เนี่ยเอ่อบวกกับ สิบ basis point คำนวณล่าสุดตอนที่มีข่าวออกมาตอนช่วงช่วงปลายปีเนี่ยครับได้แค่ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ คือเอาพันธบัตรมาวางกู้เงินไปด้วยจ่ายดอกเบี้ย สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธนาคารเหล่านี้พอได้เงินไปเนี่ยเขาสามารถเอาเงินกลับมาฝากไว้กับเฟดในรูปของ Reserve หรือว่าเงินสำรองเนี่ย
อืม
ซึ่งเฟดจ่ายดอกเบี้ยให้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคือกู้เงินจากเฟดที่โครงการหนึ่งจ่ายดอกเบี้ย
อืม
สี่จุดแปดแปด นะเอามากลับมาฝากกับเฟดในรูปของ Reserve เนี่ยได้ ห้าจุดสี่ ส่วนต่างเนี่ยเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
นะแล้วในช่วงปลายปีเนี่ยเห็นชัดเลยว่าแบงก์พาณิชย์ต่างๆในสหรัฐเนี่ยก็มาเอาใช้ช่องทางนี้เขาเรียกทำ arbitrage นะคือเรียกว่ากู้เฟดฝากเฟดถ้าไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย
อา
นะแล้วก็กินกันนิ่มๆเลยคาดว่าน่าจะมีกำไรกำไรที่มาจากกิจกรรมอย่างนี้ในผลดำเนินงานของไตรมาสสี่นะประกอบกับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่ว่าจะถดถอยถดถอยก็ไม่ถดถอยสักทีนะเฟดบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยหยุดขึ้นแล้วตลาดคาดว่าจะลดกันตั้งเจ็ดครั้ง
ครับ
ลองคิดดูนะก่อนสิ้นปีตลาดคิดว่าดอกดอกเบี้ยจะลดเจ็ดครั้งเฟดประชุมแปดครั้งนะครับนะแล้วเดือนมกราก็คิดว่าจะไม่ลดแปลว่าจากมีนาไปเนี่ยลดทุกครั้งคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าเศรษฐกิจก็ยังดีอยู่
โอ้โฮ เออ
เราก็เลยเห็นช่องนะยิวพันธบัตรก็ลงมาเป็นร้อย basis point เลยคิดว่ามีโอกาสที่ยิวพันธบัตรฟื้นตัวความคาดหวังเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันเลยเถิดเกินไปอาจจะต้อง price out หรือว่ากลับความคาดหวังทั้งหมดเนี่ยน่าเป็นผลดีต่อหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วก็หุ้นกลุ่มการเงินในอเมริกาแล้วก็อาจจะรวมถึงในยุโรปด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
มีอยู่ในกองทุนของเราด้วยแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงเดือนแรกเนี่ยก็ให้เป็นหุ้นกลุ่มหุ้นกลุ่มการเงินโลกน่าจะเป็นโอกาสในระยะใกล้ๆได้
อืม ครับ เมืองไทยมันมีกองเฉพาะเจาะจงที่ไปลงทุนเฉพาะบริษัทด้านการเงินแบบนี้ในต่างประเทศไหมฮะ
ก็มีครับของเราเองนะฮะ <laughs> ก็คือเอ่อ เค ที Finance นะครับนะไปลงทุนในกองทุนของ Fidelity
อ่า
เอ่อ Global Financial Services Fund นะครับก็มีกลุ่มแบงก์ก็เยอะนะบริการทางการเงินอื่นๆ
ครับ
กลุ่มการเงินนี่เอ่อไม่ได้มีแค่ financial sectors นะครับมีหุ้น fintech มีอะไรเดี๋ยวนี้มันจะมีค่อนข้างหลากหลายและเป็น sector ที่ใหญ่
แล้วมันแล้วมันจะดีต่อเนื่องยาวนานไหมครับอย่างเช่นช่องโหว่ที่ทำ arbitrage อย่างที่พี่ณัฐบอกเนี่ยถ้าเฟดเห็นเขาก็อาจจะปิดช่องนี้ก็ได้ปะ
เออเรียกว่านอกจากไม่ปิดแล้วเนี่ยว่ากันว่ามันคล้ายๆเป็นของขวัญซานตาคลอสที่สร้างซานตา
อาจจะทำเพิ่มอีกเหรอ อ๋อ
Santa Rally สวยๆในช่วงปลายปีเลยทีเดียวนะแต่ว่าโครงการเนี้ย
เออ ครับ
เอ่อเดือนมีนาเนี่ยมันก็จะหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับคือเป็นโอกาสที่ไม่ได้ยาวเท่าไหร่เพียงแต่ว่า เอ่อเรามองเห็นโอกาสที่มันยาวกว่านั้นก็คือเศรษฐกิจเนี่ยที่ว่าจะถดถอยกังวลกันมาตลอดเนี่ยมันก็ไม่ถดถอยแล้วก็ดูเหมือนจะยังดีอยู่แล้วความคาดหวังที่ว่าจะลดดอกเบี้ยกันเจ็ดครั้งเนี่ยผมว่ามากเกินไป
อืม ครับ
ยิวพันธบัตรก็ลงมามากเกินไปถ้ายิวพันธบัตรค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะและความคาดหวังตลาดกับความคาดหวังว่าเอ๊ะเฟดไม่น่าลดดอกเบี้ยง่ายๆมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของไอ้ net interest margin หรือว่า
อืม
ส่วนต่างดอกเบี้ยของกลุ่มแบงก์ด้วยอาจจะเป็นกลุ่มที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ต่อจากนี้นะแต่ว่าผมเห็นโอกาสอย่างเนี้ยเอาสักเดือนแรกก่อนเราให้เป็นกองทุนติดดาวด้วยนะครับของสำหรับ
ฮะ
เค ที Finance ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ค่อนข้างสั้นแต่ว่าการลงทุนในหุ้นก็ควรใช้เงินเย็นๆไม่มีแผนใช้จ่ายในห้าปีนะครับเพราะมันมีความไม่แน่นอนแต่ว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ค่อนข้างจะเป็นระยะสั้นกลางสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ bond yield มีโอกาสฟื้นตัว มุมมองเชิงบวกที่คุณณัฐเคยมองกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยยังอยู่หรือเปล่าคะ
ครับอ่าอันนี้ยังอยู่ครับเป็นอีกเรื่องนึงด้วยเพราะว่าเอาสั้นๆก็คือเรื่องของน้ำมันซึ่งเป็นตัวนำเนี่ยเอ่อน่าจะผ่าน low season เร็วๆนี้นะครับ low season ของน้ำมันก็คือช่วงปลายปีนี่แหละ
ครับ
หลังจากฤดูการขับขี่เนี่ย demand ก็จะปรับตัวลงนะเพราะโรงกลั่นปิดซ่อมบำรุงพอโรงกลั่นเปิดขึ้นมาก็จะสั่งน้ำมันดิบมากขึ้นนะครับ production เนี่ยเป็นตัวสำคัญนะเอ่อปริมาณผลิตน้ำมันดิบสหรัฐเห็นว่ามันขึ้นมาเยอะนะ สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันแต่ว่ากันว่านะครับอันนี้เป็นทฤษฎีที่รอการพิสูจน์นะครับพวก private producer บริษัทนอกตลาดเนี่ยพยายามที่จะปั๊ม production ขึ้นมาผลิตน้ำมันดิบมากเกินควรมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยเพื่อแต่งตัวนะทำให้งบเนี่ยดูดีมีการเติบโตหวังว่าบริษัทใหญ่ๆจะมาซื้อกิจการในช่วงปลายปีซึ่งไอ้อย่างเนี้ยบางทีจับคู่กันได้แล้วบางบริษัทก็วืดไปไม่มีใครมาซื้อเขาก็ต้องหยุดทำได้แล้วเพราะว่าพวก
อืม อืม
shale oil producer ขุดน้ำมันจากชั้นหินเนี่ยถ้าไปขุดเยอะๆนะด้วยทางเทคนิคเนี่ยน้ำมันมันจะหมดเร็ว
ครับ เออ
ไม่ควรทำนะแล้วก็เป็นฤดูกาลด้วยตอนช่วงต้นปีเนี่ย production มันจะ drop เราเนี่ยน่าจะเห็น production เนี่ยหรือปริมาณผลิต supply เนี่ย drop ลงไปในช่วงต้นปี
ครับ
ประกอบกับ demand ที่ฟื้นตัวมาเจอกันนะน้ำมันก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับ
โอเค
OPEC Plus เนี่ย ในช่วงที่มีสงครามกาซาใหม่ๆเนี่ยเข้าใจว่ามีหลายๆชาติสมาชิกก็ฉวยโอกาสนะปั๊มน้ำมันมากกว่าปกติ compliance การดำเนินตามข้อตกลงก็ไม่ค่อยดีแต่หลังจากที่น้ำมันมัน drop ลงมานะครับสงครามก็เคลียร์ดูแล้วว่าถึงจะแรงแต่ว่ามันไม่ได้กระทบอะไรกับน้ำมันเลย
ค่ะ
นะก็ควรจะกลับมาเข้าแถวเข้าแนวแล้วก็ดูเหมือน compliance การปฏิบัติตามข้อตกลงก็ดีขึ้นและปัจจัยพวกนี้ครับประกอบกับดอลลาร์อ่อนค่า เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็น่าจะทำให้โภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
อ่ายังดีอยู่นะ โอเค
มีการสะสมสต็อกกันมากขึ้น
อืมอืม
นะเพราะว่า ดอกเบี้ยมันถ้าดอกเบี้ยมันสูงมากแล้วมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคนไม่อยากสะสมสต็อกนะครับมันเปลืองดอกเบี้ยเปลือง
ครับ
working cap
โอเคได้
นะพวกนี้น่าจะทำให้เกิดเอ่อ the great restocking การสะสมสต็อกซึ่งเป็นปัจจัยหนุนโภคภัณฑ์ครับ
ได้เดี๋ยวมีเวลาเราคุยเรื่องนี้กันเพิ่มเติมอีกนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ณัฐะนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวจริงๆพรุ่งนี้มาติดตามรายการของเรากันใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการ